ขาย souvenir ขึ้นไปชั้นสอง ข้างล่าง ทักทายกันหน่อยไหม ฮัลโหล เล่นไม่ได้อ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ hinai พามาเที่ยว Shinhotaka Ropeway นะคะ วิวสวยไม่แพ้สวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ
เราซื้อเซโรโด bus pass มาแล้วเนี่ย เราก็มาที่ตรง ticket เนี่ย เราก็ไม่ต้องนะ เราก็มีแล้ว เราก็ขึ้นรถได้เลย ตามช่อง เดี๋ยวพาไปดูไป พาไปดู นี่อันนี้คือข้างในห้องจำหน่ายตั๋ว ห้องซื้อตั๋ว ที่จะไปที่ไหนก็มามี bus ticket แต่เราซื้อเชโรดุ pass แล้วเราก็สามารถขึ้นรถได้เลย ในนี้มี convenience store มี แต่ก็ยังไม่เปิดเช้า น่ะ ก็จะเป็นแถว bus มาก็คือมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้คือที่ นี่ไง convenience gift shop อันนี้คือที่สถานี ทาคายาม่า Station นี่วันนี้เราจะไป ชินโฮตากะ ชินโฮตากะ เราเราจะไปขึ้นโรป ropeway รถบัสมาละ
左回り行きをご利用のお客様はいちばん乗り場にお越しください。
ของ สถานีโนฮิ bus station ก็จะอยู่ตรงเนี้ย ตรงทาคายาม่า ถ้ารถเรามาก็จะจอดตรงช่อง number five ที่ Shinhotaka Ropeway เนี่ย ต้องเข้าช่องนี้ รถไฟ นี่ไงคะ เราจะไปขึ้นตรงนี้เพื่อจะไปดูวิวหิมะกัน ราคาตั๋ว แต่คราวนี้เราซื้อเชลดุพลัสมาแล้วเนี่ย มันก็สามารถขึ้นได้ทั้งรถไฟแล้วก็บัสนะคะ
ถึงแล้วจ้า Shinhotaka Ropeway กระเช้ากอนโดล่าสองชั้นเจ้าเดียวของญี่ปุ่น ที่จะพาเราชมทัศนียภาพบนยอดเขาโฮทากะ ชมเทือกเขาเจแปนแอลป์เต็มอิ่มเลยกับวิวหลักล้านกับความงดงามของธรรมชาติ นั่งกระเช้าธรรมชาติได้ถึงสองจุด ที่ระดับความสูง หนึ่งพันสามร้อยแปด เมตร และ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะคะ พบความงดงามที่แตกต่างไปแบบทั้งสองจุดสองชั้นเลยนะคะ
นี่ ropeway ticket ตรงนี้ต้องต้องขึ้นไปซื้อ ticket ก่อน
แล้วก็มีบริการร้านอาหาร ร้าน souvenir ร้านขายขนม จุดบริการนักท่องเที่ยว
Ropeway ticket ขึ้นไปชั้นสอง ข้างล่างก็มีร้านราเมงที่เขาบอกว่าราเมงอร่อยอะที่เนี่ย หรือเปล่า ทักทายกันหน่อยไหม ฮัลโหล มีแดดจะลื่นแล้ว ดูสิ โอเค ไป ไป ขึ้นไป Ropeway Center ขึ้นไปชั้นสอง อ้าว มา ไปถึงก็ไปซื้อตั๋วกัน เรามี Surido Pass มาแล้วเนี่ย ไป ตรงไปซื้อตั๋วนี่ทางนี้ ตามนี้เลย เอาบัตร Surido Pass ให้เขาดู มันมีส่วนลด ตอนนี้อุณหภูมิลบหนึ่ง ซื้อตั๋วมาแล้วนะ ได้มา เป็นแบบนี้ ไป คราวนี้เราก็ต่อแถว เดินมา
ก็เดินตามทางขึ้นมาเพื่อจะรอไปขึ้นกระเช้าไปชั้นหนึ่งอะนะคะ ก็ต้องต่อแถวกันไป เตรียมตั๋วไว้ให้นะคะ อันนี้เราก็ใส่รองเท้ากันลื่นนี่ก็ขึ้นกระเช้าแล้วค่ะ กระเช้าเป็นสองชั้นนะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่าง เพราะเขาจะแยกคนแยกนักท่องเที่ยวไปตามตามบันไดเลยค่ะ ขั้นไปแยกไปสองทาง เราก็ไม่รู้ว่าเราได้นั่งชั้นบนหรือชั้นล่าง แต่วิวสวยมาก สวยมากจริงๆ วิวหลักล้านเลย เรากำลังไต่ระดับนั่งกระเช้าไปที่ความสูง หนึ่งพันสามร้อยแปด เมตรก่อนนะคะ แล้วก็จะมีช่วงนั้นก็จะมีทางเดินให้เราเล่นหิมะ ตอนนี้เราดูวิวไปก่อน หนึ่งพันสองร้อย กว่าเมตรแล้ว แล้วก็ที่นี่ก็ยังมีออนเซ็นที่โดดเด่นมากเลยค่ะ จากแหล่งธรรมชาติ เต็มไปด้วยแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ใครชอบแช่เท้าชิลๆก็มีให้เลือกถึงสองจุด ทั้งที่ Foot Bath of Shinhotaka Onsen Station แล้วก็ชั้นนี้คือชั้นที่ชั้นหนึ่งระหว่างทางที่จะไปขึ้นชั้นสอง
ไปละ อันนี้คือจากกอนโดล่าใช่ไหม กอนโดล่ามาแล้วก็มาขั้นแรกเนี่ยขึ้นมาแป๊บเดียวเองไม่ถึงสิบนาทีก็อยู่ชั้นหนึ่งละ แล้วก็เดินต่อไปทางนี้เขาปูหญ้าให้ไม่ลื่นหรอก เห็นไหมทิวหิมะ หิมะ หิมะสองข้างทางเลย ตามมาตามมา ไปขึ้นอีกอีกขั้นหนึ่งขั้นที่สองทางนู้น กระโดดเล่นหน่อยนึง <laughs> ประทับรอยเท้า <laughs> เร็วเร็วเร็วเดินตามมาเร็วเร็ว พาไปเที่ยวเร็ว
ไฮไลท์เนี่ยจะอยู่ที่ชั้นบนสุดนะคะ ชั้นที่สอง ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เมตรเหนือระดับน้ำทะเล จุดชมวิวนี่ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ สัมผัสประ ประสบการณ์สุดพิเศษของอ้อมกอดของหุบเขาแบบ โอ้ย สวยงามมาก
เหนื่อย ขึ้นมาแล้วก็มีแช่เท้าจริง มีออนเซ็นแช่เท้าอยู่ข้างล่าง <sighs> ชั้นสองก็จะมี information มีร้านอาหาร ชั้นนี้อะไรไม่รู้เนี่ย พุดดิ้ง Pudding of the Elf เดี๋ยวเราต้องมาลอง Fresh Bakery and Coffee Hello ก็จะมีตรงที่ ที่นั่ง ที่นั่งทานดูวิว เออ กว้างขวางดูดูวิวหิมะ สวย
ขึ้นกระเช้ามาแล้วนะคะ เราจะไปชั้นบนสุดกัน อันนี้คือวิวจากในบนกระเช้านะคะ จะเต็มไปด้วยหิมะ สวยงามมาก ตัดกับท้องฟ้า สีขาวตัดกับท้องฟ้า ที่นี่ฤดูหนาว Shinhotaka เนี่ยจะเต็มไปด้วยหิมะมากๆเลย นุ่มฟู ฉาบย้อมทิวเขาให้เป็นสีขาวเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยายเลยค่ะ เนี่ยวิวจากกระเช้ายังสวยมากเลย นี่วิวจากข้างบน สวยไม่แพ้ที่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวของซากุระด้วยนะคะ ส่วนในช่วงฤดูร้อนก็จะเป็นมีกิจกรรมในการ ดูดาว เพราะฉะนั้นเนี่ย สวยทุกฤดูเลยค่ะ มาไม่ผิดหวังจะมาฤดูไหนก็สวย แต่เวลาเปิดปิดนี่ลอง ลอง เอ่อสอบถามดูหรือตามเว็บไซต์ดูนะคะ
โอ้โห อยากจะบอกว่าถ้าไม่ติดคนเนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะมากนะ เดี๋ยวเราลงไปเที่ยวข้างล่างกัน ไปเล่นหิมะข้างล่างกัน เล่นนี่ เล่นตุ๊กตา ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ <laughs> จะปาก็ปาไม่ได้ปาตรงนู้นกัน นี่ โอ้ ปะ ได้เวลากลับกันละ คนเยอะมาก ดูรอบๆ เห็นหรือยัง นี่อยู่ข้างบนที่เมื่อกี้เราขึ้นไป เห็นไหม ที่เราขึ้นมาข้างบนนู่นน่ะ ยอดเขา นี่ก็จะมีมาเล่นหิมะกันตรงนี้ เล่นหิมะกัน มาเล่นกับเราไหม หนาวหนาวนะ สนุกก็สนุก นานๆมา นี่ประทับรอยเท้าไว้หน่อย นี่ มาแล้วนะ นี่เนี่ย มาแล้วนะ กลับกันละ ไปเราไปขึ้นรถ ขึ้นรถ แล้วกลับกันแล้วนะ บาย
เนื่องจากเราจองตั๋วรถ บัสไว้เนี่ยตอนกลับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูเวลากลับด้วยนะคะ อย่าเล่นหิมะกันเพลินนะ เดี๋ยวจะไม่มีรถกลับนะคะ เพราะว่ารถเที่ยว วิ่งมาจากทาคายาม่ามาถึงชินโฮตากะเนี่ย เขาจะมีเวลาเป็นห่างกันน่าจะเป็นชั่วโมงหรือ สี่สิบห้า นาที ลองเช็คเวลาดูกันนะคะ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม hinai ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ